เกษตรลายพรางสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ที่บอมเบย์ฟาร์มตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครนะครับมาสอบถามความรู้จากคุณตาคำขอนะครับจะเป็นเรื่องไหนก็ไปดูกันเลยครับ แล้วก็จะไปสอบถามคุณตาคำขอนะครับ สวัสดีครับคุณตาครับ
ดีหวัดดีหวัดดี
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอเว้าเป็นภาษาอีสานนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาสอบถามคุณตาว่าการเลือกหมูพ่อแม่พันธุ์เนี่ย นะครับมีลักษณะแบบไหน ในการ ที่เราจะคัดเลือกเป็นสายพันธุ์เนี่ย
หมูแม่พันธุ์นี่โดยมากนะเขาสิเอา แม่แล่นพอลัด โดยมาก
อ๋อเป็น
มันเป็นสองสายพันธุ์
สองสายพันธุ์นะครับ
ลูกมันจัง ออกมาแล้วมันก็แข็งแรง บัดนี้เขา พอดีได้แม่พันธุ์แล้วเขาก็เอาพอ ลาดโอ้พอ ล็อก หมูดูล็อกมาผสมเป็นสายพันธุ์เลี้ยงจังเลี้ยงง่าย แต่ว่าสองสายพันธุ์อยากเลี้ยงยากแน่ มัน
สองสายพันธุ์คือสายพันธุ์ที่คุณตาได้กล่าวมาก็คือสายพันธุ์ ลัด
พอลาดแม่แลน
อ๋อพอลัดแม่แลน
อันนี้เขาจะเอาไปเลือกไปเฮ็ดแม่พันธุ์
อืม
ได้ลูกก็มันลูกมาลูกได้ลูกมามันก็จังลูกดก บัดนี้นมมันเขาเอา อย่างนั่นก็14 14หรือ13 โดยมากมันก็จะเอา14
หมายถึงว่า
14 16ไปซะนะ
14 14นม14เต้า
14เต้านม14เต้านม 16เต้า 15เต้ามีนมขี้ก็มี13ก็มี
14 เต้า 10 อ๋อ
แล้วแต่เขาสิเอา
หมูนี่ มันนมมันบ่ส่ำกันแม่นบ่ครับตัวเมียตัวแม่พันธุ์เนี่ย
บ่ซ้ำกันแม่พันธุ์บ่ซ้ำกันนมมันบ่ซ้ำกัน
นมมันบ่ส่ำกัน
เขาแต่แล้วแต่เขาสิเลือกบางคนเขาเอา10 12เขาก็เอา13เขาก็เอา ลูกมันจะได้เพียง12
อ๋อ
13 14นี่แหละมันหลายๆมันก็เลี้ยงยาก บ่ใหญ่บ่งาม
ถ้าออกหลายเกินไปก็เลี้ยงบ่ใหญ่
เลี้ยงมันบ่ลูกมันบ่งามนี่แหละ
ลูกมันบ่งามเนาะ
โดยมากเขาจะเอา10 12ประมาณนี้แหละ
10 12เนาะ อ๋อนะครับ ถ้ากับแม่พันธุ์นี่เลือกเป็นสองสายพันธุ์แล้วก็มาผสมกับพ่อพันธุ์ของ สายพันธุ์ใดครับ
สาย ล็อกดูล็อก
ดูล็อก
ดูล็อกสีแดง
สีแดง
บางคนเขาก็เอาเกียร์แดงใส่ เกียร์แดงเนี่ยมันจากใจสอในแบบเวลาเขามาจับมันจะ ใจสอจะตายอยากยังไปสนะ
ครับ
แต่ว่าก็เนื้อดีขึ้น
เนื้อดีคือกัน
เนื้อดีขึ้นกัน
แต่ว่าเนี่ยคุณตาแนะนำเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยเป็นล็อก
เป็นล็อก เป็นล็อกมาผสม
อ๋อเป็นล็อก เอามาผสม กะสิลักษณะของหมูกะสิ มีความแข็งแรง
มีความแข็งแรงแรงกว่ากัน
แข็งแรงกว่า
ใหญ่ไว้
ใหญ่ไว อืม
มัน บ่หาแต่งามเด้แม่พันธุ์
อืม
เขาเลี้ยงตามสายพันธุ์มันเลย มีลังตัวงามได้ให้ลูกบ่ดีก็มี
อ๋อ
มีตัวขี้ไล่ๆจ้อยๆบัดให้ลูกงามก็มีจังซั่นเด้
อืมมันเป็นน้ำ สำคัญที่สุดก็คือสายพันธุ์เนาะครับเนาะ
สำคัญที่สุดคือสายพันธุ์
อ๋อสำคัญที่สุดคือสายพันธุ์ลักษณะของตัวหมูเนี่ย บ่เท่าใด
ลักษณะแม่พันธุ์นี่
มีส่วนบ่ครับ
บ่ปานใดดอกว่าแต่เอาตามสายพันธุ์ของมัน
อืม
เลี้ยงมันก็ใหญ่ไว
เอาตามสายพันธุ์เนาะ
ตามสายพันธุ์
นะครับ
มาแต่งาม
อืม ตัวนี้เป็นหมูขุนแม่นบ่ครับคุณตาครับ
อันนี้ ผสม สายพันธุ์ สองสาย
เออนี่เป็น
แม่ แล่น พอลาด
ตัวนี้เป็นแม่แลนพอลัด
แม่แล่นพอลาด
อืม แม่แลนพอลัด
แต่มัน เลี้ยงมันก็บ่อยากใหญ่ไว้ปานใดเด้อันสองสายนี่
สองสายนี่บ่อยากใหญ่ไวปานใด
แต่ว่าใหญ่ไปเรื่อยๆว่าบ่ใหญ่มันก็ใหญ่อยู่มันใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่บ่อัง
อืม ครับ
แต่ว่าบ่ไว้พอ สาม สาย
แต่ว่าบ่ใหญ่ส่ำสามสายพันธุ์เนาะ
บ่ใหญ่ต้องสามสายพันธุ์ครับ
บ่ใหญ่ส่ำสามสายพันธุ์ ถ้าจะเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์ ตรงนี้คือต้องเอา
สองสายพันธุ์
สองสายพันธุ์
และ แล่นกับลาด
แลนกับลาด
บางคนเขาก็เอา
แล้วก็
พอแล่นแม่ลาดจังซี่นะ
ครับ
บางคนเขาก็เอาแม่ลาด พอแล่นเป็นสัตว์
อ๋อ อืม
ส่วนมากเขาจะเอาอย่างสั้นหมูแดงหมูลอกนี่มัน ลูกมันบ่อยากดกปานใดแต่ว่ามันแข็งแรง
ครับ แต่มันแข็งแรงเนาะมันได้ความแข็งแรง อืม
อันม้วนนี่ข้อกนี่ผสมสายพันธุ์ไว้
อ๋อผสมสายพันธุ์ไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์แม่นบ่สามารถเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
เป็นแม่พันธุ์พอพันธุ์เนี่ยเขาสิโดยมากเขาจะเอาสายส่ง
อ๋อ เป็นได้แม่พันธุ์ได้เนาะครับเนาะอ๋อเป็นแม่พันธุ์ได้
เป็นแม่พันธุ์ได้
อืม ดูนะครับ
แม่มันนี่ใหญ่ยาว
คุณผู้ชม อืม
สูง
ใหญ่ยาวสูง
แม่มัน แต่ว่าแม่มันขายแล้ว
ลักษณะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งคอกต่อไปครับ อืม อ๋อนี่อาหารเนาะหมูจักเดือนแล้วครับคุณตาครับตัวนี้
หมู สี่ส้น3 เดือนนี่ละ
หมูที่ส้น3 เดือนโอ้ตัวใหญ่เนาะ
ส้น3 เดือน
คุณตาใช้ หัวอาหารตอนนี้เบอร์ใดครับ
เดี๋ยวนี้กินเบอร์3เดี๋ยวนี้
กินเบอร์3เนาะ
10 ฮอด60
อ๋อตอนนี้กิน30 ถึง 60เนาะเป็นโปรตีนมาประมาณ 16% เนาะนะครับ 16%
หมูรุ่นเดียวกันม้วน
รุ่นเดียวกันเนาะ
หมูรุ่นเดียวกัน
มี อีกคอกหนึ่งครับคอกที่3ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้มันคือมีตัวแดงน้ำครับนี่
อันนี้ มันนี่พอมันล็อก พ
พอล็อก
อล็อกแม่ลาด
แม่ลาด โอ้โหตัวนี้ตัวงามดีครับโอ้ เบิ่งใกล้ๆ
นี่พอล็อกแม่ลาดสองคอกนี่พอล็อกแม่ลาดนี่สองคอกนี่
พอล็อกแม่ลาด สองคอกนี่
สองคอกพอล็อกแม่พอ
พอล็อกแม่ลาดแต่ว่าคอกแรกที่
ล็อก
ให้เบิ่งคอกนั่นนี่เป็น
พอลาดแม่แล่นนั่น
อ๋อพอลานแม่แลนเนาะพอลานแม่แลนครับ ที่คุณตาแยกไว้ที่มีลูกค้ามาสั่งจองคุณตาได้แยกไว้คอกใดบ่ครับมีบ่
ได้แยกไว้มันมี4ตัว
อ๋อ
หมูน้อย นี่เด็กนี่
โอ้ตัวนี้ลูกค้าจองไว้มั้งครับ
ลูกค้าเขาว่าสิมา เบิ่งมืออื่นเขาว่า
อ๋อมืออื่นเนาะมืออื่น
มาจองเขาจองไว้แล้ว
วันที่อาทิตย์ที่ 6กุมภาพันธ์นะครับ พุทธศักราช2564เนาะ นะถ่ายไว้ นะครับอันนี้ลูกค้าทั้งไหนครับลูกค้า
อำเภอทั้งอำเภอบ้านแพง
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
นครพนม
กับบ่ไก่เนาะบ่ไก่จากหม่องฟาร์มคุณตาอยู่กับอยู่อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครกับบ่ไก่ ประมาณเดินทางประมาณ80 ถึง 100 กิโลบ่เกินนี้เนาะอำเภอบ้านแพงนะครับ มาจองไว้ ตัวนี้คุณตาก็คัดไว้ให้ ตัวนี้เป็นหมู สองสายพันธุ์
สองสายพันธุ์
สองสายพันธุ์เนาะนะครับ สองสายพันธุ์ เพิ่นก็นัด สั่งจองไว้คุณตาก็คัดไว้ให้นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้เป็น แม่พันธุ์
ฟังแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใดครับคุณตา
สายพันธุ์หมูแล่นนั่น
อันนี้หมูแลนเนาะ
แล่น แล่น แล่นตัวนี้แล่น
หมูแลน โอ้อันนี้หูมัน
มันตก
หูตกเนาะแลนนะครับโอ้ยตัวยาวงามตัวนี้ผสมยังครับคุณตา
สมแล้ว สมได้ วันที่ สมวันที่3 ธันวาโอ้วันที่ 7 ธันวา
วันที่สาม อ๋อคุณตาดิ
วันที่ 7 ธันวามันจะคลอดวันที่3 เมษา
อ๋อคุณตาเขียนไว้อยังมึงนี่อยู่คลอดวันที่
3 เมษา
3 เมษา ว่าท้องใช้ระยะเวลาท้อง
116 มื้อ
116 มื้อนะครับ116 มื้อเนาะของหมูนะครับ
2 3 3 เดือนครับ24 มื้อ
3 เดือนกับ24 มื้อ มาเบิ่งตัวต่อไปเนาะครับ
ต่อไปแม่ลาด
ตัวนี้เป็นแม่ลาด
สองสายสองสายแล้วตัวนี้
สองสายเนาะตัวนี้เป็นสองสาย
สองสายแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ครับงาม
ตัวนี้ใหญ่ยาว
ใหญ่ยาว
นี่แหละลูกมันม้วนม้วนเนี่ยม้วนแดงม้วนน่ะ
ลูกมันอยู่คอกที่เท่าไหร่ครับที่ไปไทย
ข้ อที่2 3 ข้อ
คอกที่สามคอกที่สามอ๋อ
ที่ 2กับที่3
ตัวนี้ผสมหรือยังครับ
ตัวนี้สิคลอดวันที่
ผสมเรียบร้อยแล้ว
22
22 เดือนเลยครับ
กุมภา
22 กุมภาพันธ์อ๋ออีกประมาณ10 กว่ามื้อเนาะ
มันยาวมันท้องน้อยอยู่แต่ว่ามันได้ลูกหลายตัว
ลักษณะลำตัวมันสียาว นะครับแล้วก็มีจักนมครับคุณตาตัวนี้
ตัวนี้มัน
โอ้นม
14 10 16ของเด็ก
ประมาณ16เนาะ16เนาะ
ประมาณนี้แหละ
นะครับ
16 15นี่ประมาณนี้ละก็ได้เบิ่งมัน
อืม
ลูกมันออกมันโตยาวมันลูกมันห่างอยู่
อืม
ตัวนี้ เป็น
โอ้ตัวนี้งาม
สองสายอันนี้ก็ดี
ตัวนี้งามครับตัวนี้
ตัวนี้สองสาย
ตัวนี้ก็สองไซส์คือกัน
มันจะคลอดเดือนวันที่3 มีนาตัวนี้ผสมวันที่ 19ผสมติดเรียบร้อยวันที่19
ผสมติดเรียบร้อยแล้ว
พฤศจิกา
วันที่19พฤศจิกา
คลอด
คลอดวันที่3 มีนา
3 มีนา หมูใหม่นี่หมูใหม่
ประมาณเดือนหนึ่งหมูแม่สาวบ่ครับ
แม่ใหม่แม่ใหม่
หมูแม่ใหม่เนาะ
แม่ใหม่มันใหญ่
โอ้แต่ว่าตัวน้ำหนักประมาณ120ขึ้นแล้วครับตัวนี้
160
โอ้เลาะ
60 70ไปแล้ว
โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับพี่น้อง
มัน ตัวใหญ่ยาวสองสาย
สองสายครับลักษณะแบบ
ตัวแล่นมันสายตรง
งามครับตัวนี้
สายตรงบ่ใหญ่ไปเลยดอก นี่ตัวงาม งามซื่อๆเลี้ยงลูกพวกเป็นก้าวก็มี
อืม
นี่ตัวงามเลี้ยงลูกดีก็บ่อึด
ครับ คุณตา มีหยังจะฝากกับพี่น้องเกษตรกร เลี้ยงหมูในการ เลี้ยงหมูต้องศึกษาอิหยังก่อนบ่หรือว่าต้อง
เอาเรียกไปก็
เตรียมอิหยังแหน่ในการเลี้ยงหมูนะครับ
เลี้ยง ก่อนที่เลี้ยงเขาก็เตรียมคอกเตรียมฟาร์มมันแหละ
อืม
คันเขาเฮ็ดคอกเฮ็ดฟาร์มแล้วเรียบร้อยแล้วก็บ่ยากเลี้ยงหมูก็ดีมันเลี้ยงหมูมันบ่เก่งจักคนดอก
อืม
แต่ฟาร์มใหญ่ๆมันก็ยังตายข้านฝังไป
อืม
เอาเรียนรู้ไปนำ
ครับ
เรียนรู้ไปนำเรื่อยๆเป็นท้องท้ายเขาไปปรึกษาทั้งแพทย์สัตว์ เดี๋ยวก็เก่งเอง บ่ยาก บ่มีปัญหา ซื้อง่ายขายคล่องคู่มือนี่หมูเป็นราคา
อ๋อ
70กว่าเกือบ80 บาทแล้ว
ตอนนี้หมูเป็นราคาเนาะปี63 64นะครับพี่น้อง
ปีนี้คือหมูเป็นราคาดี
หายาก
มีกำไรมีกำไร
คัน มีกำไร ว่าแต่ลูกออกมานี่มีคนจองแล้วครับพี่น้อง
มีคนจองตัวละ1,500
คุณตา
1,600แล้วเขาซื้อกันขายกันคู่มือนี่ บางวันเขาขายตัวของ1,700
อืม
1,800
แต่ว่าคุณตาก็เลี้ยงได้บ่หลายเนื่องจากว่าอายุหลายแล้วเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณตา
80
อายุ80กว่าแล้วบ่ครับ
80ต้นๆนี่ละ
80ต้นๆนี่แหละ
อย่าบอกหลายหลายมัน
<laughs>
เถ่าไว้
มันเฒ่าไว้แต่ว่าก็ยังสามารถเลี้ยงหมู สามารถให้อาหารได้ยกกระสอบหัวอาหารก็ยังได้อยู่
เอ้ยบ่ใส่บ่ได้เขาก็ใส่ซะหน่อยเอา
อืม อืม
ใส่เท่าละ คู่เท่าใดไปตอกไปให้มันไปเรื่อยๆผมเฮ็ดง่ายเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงสบายแต่ว่าถ้าเขามีน้ำ เตรียมน้ำเตรียมในไว้มันดี
ครับที่สำคัญก็คือเตรียมโรงเรือนเตรียมน้ำระบบน้ำ
เตรียมเรือนไว้น้ำในให้มันได้สะดวกสบาย
ในบาดาลน้ำสระต้องเตรียมให้พร้อม
ขาดน้ำบ่ดีได้บ่ได้ดิหมูต้องเตรียมน้ำเรียบร้อย มันร้อนมันหยังเขาก็หดก็หยังไป ธรรมดาล้างฟอกล้างหยังน้ำดีล้างง่ายบ่เมื่อย แต่ละซ่องนี่ข้าวเดียวแป๊บเดียว
ครับก็อยากฝากพี่น้อง ที่ คิดที่อยากจะเลี้ยงหมูนะครับ ที่ยังบ่เลี้ยงหรือว่าเลี้ยงแล้วนะมีปัญหาอิหยังก็สามารถโทรมาสอบถามคุณตาได้ คุณตาคำขอเนาะเดี๋ยวก็สิขึ้นเบอร์โทรไว้ให้
เนี่ยคุย
ฝาก
ว่าง่าย โทรมาคุยกันก็ได้ปรึกษาหรือกัน บ่ยากความรู้บ่แพงดอกตาเนี่ย
ถือว่าเป็น ได้บุญนำเนาะเป็น
กันตัว
ให้ความรู้เป็น
ความรู้ความนี่ลูกหลาน
วิทยาทานให้กับ ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ
กันจะเลี้ยงกันผู้คิดจะเลี้ยง
แล้วก็
มีกำไรปีนี้กำไรดี
ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามคุณตาได้หรือว่าอยากจะสั่งจองพ่อแม่พันธุ์ สั่งจองพ่อแม่พันธุ์หรือว่าลูกหมู หรือว่า มีการมีงานมีบุญมีงานอยากจะเอาหมูไปเฮ็ดงานเลี้ยงงานหยังก็ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับอยู่ตำบลโคกศิลาอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร นะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะพา คุณตาจะมาเว้าเรื่องอิหยังให้ฟังกับติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ